นี่ ผมใช้กล้อง GoPro ถ่ายตอนนี้ผมทาอยู่ แต่นี่ผมทาหมดไปกระป๋องเล็กแล้วนะหนึ่งกระป๋อง มันเป็นสีอะไรอ่ะ สีที่เป็นกาวอ่ะ เพราะถ้าเป็นสเปรย์โอ้โหดีนะไม่ซื้อกับเซมา กระป๋องแรกหมดไป พ่นไปได้หน่อยเดียวเอง วันนี้พอปั่นไปปุ๊บ ซื้อเป็นแบบกระป๋องเลยดีกว่า ซื้อกระป๋องเล็กมันเยอะกว่า ทาหมดกระป๋องเล็ก ทาได้ไม่ทั่ว ทาได้ตามขอบอย่างเงี้ย เนี่ยจริงๆยังเป็นรอยอยู่เลยนะ มองเห็นเลย เดี๋ยวต้องเอาสีมาลง แต่สีมันก็ เป็นแบบน้ำอ่ะ เหม็นก็จริงหน่อย นี่ดู ผมเลยต้อง อันนี้เป็นชุดเก่าเนี่ย เพราะมันก็จะได้เลอะสีได้ อ่า เป็นชุดเก่าหมดเลย แล้วก็นั่นแหละ นี่เลยครับ สเปรย์ อ้าว มันกลับหัวฮะ โม M O L D ผมไปจำเป็น M O L E โม ที่แปลว่าเชื้อราเนาะ ก็ใส่ชุดนี้ละ เดี๋ยวพ่นอันนี้เสร็จเนี่ย มันจะเหม็นมากเลย ก็ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว พ่นแป๊บเดียว พอพ่นเกินสิบนาทีก็ ก็คงเมาอ่ะ ก็คงเมา เหมือนทินเนอร์อะ เหมือนพ่นสีรถยนต์นะครับ แล้วมันเหนียวเคยพ่นมาก่อนแล้ว แล้วก็เตรียมสกอตเทปตรงนี้ไปละ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดหน้าต่าง นี่ อ่ะดูฝั่งตรงข้าม นี่เลย มันเป็น blocking primer ด้วย เพราะตอนนี้ผมทาสี primer ไปรอบหนึ่งละ แต่เหลือคราบไม่เยอะแล้ว นี่เห็นนะ เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวละ แล้วก็ชายข้างล่างนั้น ไม่เยอะเลย ก็ถ้ามองในกล้องไม่ค่อยเห็นนะ ถ้ามองจริงๆมันเห็นนะ แต่ไม่เยอะแล้ว แล้วเนี่ยก็ทาไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เลยไม่ด่างเลย ตอนแรกจะเป็นคราบเหลืองๆ เป็นคราบเหลืองที่มันน้ำมันไหลมาจากหลังคาข้างบนนะครับ เนี่ยคราบเหลืองๆนี่คือทาทั้งหมดไปเลยนะ หมดหนึ่งกระป๋อง หมดหนึ่งกระป๋องไปรอบหนึ่ง เนี่ยทาหมดเลย <laughs> นี่ใส่ถุงมือก่อน เพราะเดี๋ยวสีสเปรย์ใครเรา มันพ่นขึ้นฟ้า มันก็จะนั่น ผมก็ต้องใส่หมวก แล้วก็ดูนี่ แสงมันสะท้อนนะ แต่ก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้ย้อมผมเลย สงสัยเพราะเขาบอกว่ากินไข่แล้วมันจะผมดำ แต่ก็กินมาตลอดนะ เยอะด้วย มีช่วงเนี้ยที่ไม่ค่อยงอก ไม่รู้ทำไม เฮ้ยผมลืมเขย่ากระป๋อง ต้องให้เขย่าเยอะด้วย เพราะสีมันแน่นมากเลย ได้ เดี๋ยวเริ่มจากด้านบนก่อนนะ โอ้ได้เลย เมื่อกี้ฉีดครึ่งบนก็มึนละ เดี๋ยวฉีดครึ่งล่างก่อนดีกว่า โอ้โห
There's a different way to treat H I V. It's every other month injectable Cabenuva. For adults who are undetectable, Cabenuva is the only complete H I V treatment you can get every other month.
นี่ก็กระป๋อง นึงก็เยอะ
Cabenuva helps keep me undetectable. It's two injections given by my healthcare provider every other month.
It's one less thing to think about while traveling.
H I V pills aren't on my mind. A quick change in my plans is no big deal.
Don't receive Cabenuva if you're allergic to its ingredients or taking certain medicines which may interact with Cabenuva. Serious side effects include allergic reactions, post-injection reactions, liver problems, and depression. If you have a rash or other allergic reaction symptoms, stop Cabenuva and get medical help right away. Tell your doctor if you have liver problems or mental health concerns, and if you are pregnant, breastfeeding, or considering pregnancy. Some of the most common side effects include injection site reactions, fever, and tiredness. If you switch to Cabenuva, attend all treatment appointments.
Every other month, and I'm good to go.
Ask your doctor about every other month Cabenuva.
Verizon is going ultra with five G ultra wideband in many more cities, so you can do more. Mindy, with up to ten times faster speeds, she can download a movie in minutes or a song in seconds.
Yep.
Okay, now let's work off-site. Public Wi-Fi, no thanks.
สีมันติดมันเป็นผงมันติดหน้าจอโทรศัพท์เลยเนี่ย แต่ก็เนียนขึ้นเยอะเลย โอ้ยแต่เริ่มเมาแล้ว เสียงเริ่มจางแล้ว โอ้เดี๋ยวฝั่งนี้นี่หว่า นี่นี่นี่ นี่นี่คราบเหลืองเห็นไหมเนี่ย ครับดูผลงานนะครับ อย่างแรกคือ ขีดจนไม่เหลือเลย ไม่มีแล้วเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยลายก็หายหมดแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้มีอยู่หน่อยนึงนะแต่ต้องเพ่งเลยอะเดี๋ยวกบสีอีกรอบนึง แต่อย่างว่าสีสเปรย์บางทีตรงบันไดมันถ่ายยากมากเลย เอ้ยไม่ใช่มันฉีดสียาก ตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นคราบหมดเลยนะครับ นี่ก็ทาทั้งแถบเลยพ่นทั้งหมดเลยอะ จนมาถึงพื้นข้างล่างนี่เลย นี่ <laughs> เนียน เพราะผมเอาสกอตเทปโดยเฉพาะมันนั่นหมดละ โอ้ยโอ้ยเมา ดูเสียงหมดหนึ่งกระป๋อง สิบห้าเหรียญ หมด โอเค เปิดหน้าต่างเรียบร้อย นี่ดูตัวผม <laughs> โอ้เมา แค่นี้ก่อน น่าจะใช้เวลาทั้งหมดไปสิบนาทีผงสี นี่ขนาดใส่แมสเนี่ยโหมันเข้ามาอย่างนี้เลย เดี๋ยวต้องล้างหน้าก่อนละ <laughs> แล้วดูหมวกผมเนี่ย ละอองมันเข้ามามองยังไม่เห็นนะ แต่มันฟุ้งหมดเลย เดี๋ยวล้างหน้าก่อน <laughs> ดู นี่ผมล้างแทบตาย ต้องเอาเล็บขูดเลยอ่ะ ไม่งั้นไม่ออกอ่ะ เนี่ยเล็บขูดแล้วก็ไม่ออก <laughs> แต่ตรงเนี้ยออกบ้างแล้ว ได้เรียกว่าขูดแล้วแม่งออกเหมือนกันนะแต่เจ็บเว้ย เดี๋ยวจะลอง เนี่ยมันขึ้นหมดเลย <laughs> ดูอันนี้สิ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะครับ ไม่รู้ออกบ่ทนนะ ไปหามา โอเค อ่ะ ไอ้โทนเนอร์เนี่ย เออ โทนเนอร์นี้โอเคครับ เอาออก โอ้ถ้าขัดซะ ผมใช้สำลีถูซะ นี่ ดูเด่นไม่งั้นต้องถูแรงๆอ่ะ ไอเนี่ยถึงออกอ่ะ แต่เรียกว่าผิวหนังผมก็ออกไปด้วย แสบตาเลย แต่มีบางส่วนมันขัดไม่ไหว มันอยู่ใต้ขอบตา เดี๋ยวก็คงจะนั่นขึ้นนะนะ หน้าแดงเลย ไม่ใช่ผิวพรรณดีนะ ขัดซะ เลือดขึ้นหน้าเลยสีติด รู้เลยว่าผงมันเข้าตาเว้ย มันแสบๆตา อ๋อ มันต้องใส่หน้ากากเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ผมงอกครับ <laughs> แล้วก็นี่เคสผม ขัดละ ออกไม่หมด สีติดนี่ขนาดไม่ได้เกี่ยวเลยนะ <laughs> ไปโฮมดีโป้มาสามวันแล้วครับ เรียกว่าไป ทุกวันเลยดีกว่า ก็ซ่อมท่อน้ำหลังบ้านนอกบ้านไปเชื่อมเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ตะกั่วเชื่อม โอ้โห แพงมาก นิดเดียว สาม ยี่สิบเจ็ดเหรียญอ่ะ ก็สามสิบเหรียญอ่ะ ถ้ารวม tax อ่ะ สามสามเก้า พันนึงอ่ะ แต่มันเป็นแบบ professional นะ เพราะว่าแบบถูกอ่ะ มันจะมีสองเกรด มี มีถูกกับแพงไปเลย แบบถูกมันหมด แบบแพงเหลืออันเดียว ตอนนี้อากาศมันกำลังดีคนมาซ่อมบ้าน ไอตัวนี้ครั้งแล้วลืมซื้อ ก็เลยใช้ตัวใหญ่ตัดกว่าจะตัดได้แทบตาย ไอ้นี่ตัวเล็กนิดเดียว แล้ววันนี้นึกขึ้นได้ ยู เอส เอ ก็เลยเอามาเลย สิบหก เหรียญรวม tax ไอ้นี่สว่านเดี๋ยวต้องไปเจาะปูนเพิ่งซื้อเมื่อกี้ เพราะว่าท่อน้ำหลังบ้านเป็นท่อทองแดงผมตัดทิ้ง แล้วดอกสว่านทั้งเซ็ตเลย สงสัยคงกลับเมืองไทย กล่องเบิ่มเลย เลยต้องไปซื้อมาใหม่ แต่นี่มันก็แปลกดี มันเป็น เป็น multi อะ material เจาะปูน เจาะเหล็ก เจาะไม้ เจาะท่อ เจาะ tile กระเบื้องได้ด้วยนะ นั่นนะครับ เดี๋ยวไปเจาะก่อนดีกว่า